สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับตอนนี้ก็ยาม บ่ายสองมั้งบ่ายสอง ตอนนี้มาดูบ่ายหนึ่งบ่ายสอง ลุงพงก็ตามลุงพงมาดูการหาปลาของลุงพงครับนี่ พอแอ่งน้ำนี่ก็แห้งหน่อยนะครับ แอ่งน้ำนี่ก็แห้งหน่อยฝั่งนี้นะครับ แห้งแล้วนะครับ แต่ก็มีหนองนี้ก็ที่เขาขุดน้ำก็ลึกหน่อยเขาฝั่งนู้น ลุงพงเป็นไงบ้าง ได้ปลาเยอะไหม พอได้นะยกปลาดูหน่อยเลย โอ้โหนู่นนู่นนู่นเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหเต็มเลยนะนายกอีกยกอีกนี่ โอ้โห ตะข่ายกี่เซนลุง
สามสิบ
สามเซนครึ่งยาวกี่เมตร
ยาวประมาณร้อยกว่าเมตร
ร้อยมันลึกอ่ะ ลึกกี่เซนลุง
สามเมตร
ลึกสามเมตร ไอ้ไอ้หัวหัวหัวตาข่ายนี่ทำเองใช่ไหม
ครับ
ขึ้นเองซื้อแต่
เนื้อมา
ซื้อแต่เนื้อมาทุ่นละทุ่นล่างล่ะ
ล่างมันจะกลัวจะกลัวหน่อย
ทำตะกัวหน่อยเนาะโอ้ลุงก็บอกว่า ทุ่นล่างเออก็เรียกว่าทั้งทั้งทุ่นล่างนี่ก็ ซื้อมาใส่ตะกั่วเองเลยปลาส่วนมากลุงได้ปลาอะไรนะครับผม
ปลา ปลาอะไรนะเรียกปลาตะเพียนทองตัวเล็กอ่ะ
ปลาตะเพียนทอง
ปลาสร้อยหัวแข็ง
ปลาสร้อยหัวแข็ง และปลาอะไรอีก
ปลาแยงก็ติด
ปลาแหยงปลาปลานิลปลานิลมีด้วย
ปลานิลไม่ติดครับ
ปลานิลไม่ติด โอ้โหดูลุงเขามาเนี่ย นี่ เต็มเลยนะครับนี่ วางตั้งแต่ ทุ่นของลุงนะลุงไม่ได้ทิ้งลุงนะ ลุงก็วางนู้นนู่นน่ะทุ่นขาววางเนี่ยนะ วางกี่นากี่เป็นชั่วโมงอะ
วาง ตั้งแต่เช้าแหละครับ
วางแต่เช้าแล้วก็มาเก็บเอานะ
ครับ
โอ้โห นี่ดู ดูลุงก็เก็บปลานะครับบอกหากินพื้นบ้านอย่างเรา นะครับน้ำที่สายสุพรรณบุรีของเรานี่ก็ เย็นเย็นดีแล้วก็สะอาดดีครับสะอาดดีครับไม่มีมลภาวะ นะครับไม่ค่อยมีโรงงาน อันนี้ก็หมู่ที่สี่นะหมู่มีที่สี่เหมือนกัน สี่ตำบล จระเข้นะดังมาทางนี้ หมู่สี่ตำบลจระเข้ดันมาฝั่งนี้ เออมาเจอลุงพง จริงๆแล้วลุงสมพงษ์ก็หาปลา หาปลาแบบว่ายามว่างงานก็ออกมาหาปลาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย ในในถุงใหญ่ลองโชว์ถุงใหญ่ดิที่แกะแล้วอ่ะ ผมจะลงไปกลัวจะลงไปช่วยลุงหาปลา โอ้โหไหนในโชว์โชว์โชว์อันนั้นมาด้วยโอ้โห ดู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  โอ้ยกี่กี่บ้านกิโลนั่นน่ะ
เจ็ดโลแปดโลนี่ประมาณนี้แหละ
หกเจ็ดโลแปดโลลุงว่า นี่ นะครับลุงก็หาปลานี่แหละสบาย ทำอะไรก็ได้ที่เขาสบายใจนะครับมา หาปลาหาอะไรตอนหน้า หน้านี้เขาทำไมน้ำแห้งเหรอลุง
น้ำมันแห้งครับ
เขาเขาไม่ปล่อยน้ำมาหรือเขาปิดน้ำไว้
เพราะว่า น้ำเขาปล่อยข้างล่างแล้วไงเขาไม่ได้เขาทำประตูน้ำอยู่
ทำประตูน้ำเขาเลยโอ้ฝั่งล่างฝั่งนู้นก็ทำประตูน้ำก็เลยปิดให้แห้ง
ทำประตูน้ำน้ำมันเลยแห้ง
ที่จริงมันไม่เคยแห้งใช่ไหม
ไม่เคยแห้งครับ
อ๋อ
ตอนนี้เขาปล่อยเพราะว่าเขาทำประตูน้ำไง ตอนนี้ปล่อยน้ำมา
โอ้ คาท่าคาท่า โอ้โห ตีนนี่ใส่ตะกั่วหรือใส่ตะข่ายครึ่งหนึ่ง ตีนข้างล่างน่ะ
ในตะกัวในตะกัวครับ
ใส่ตะกั่วแล้วก็ใส่ตะเอ่อใส่ได้เลยใช่ไหม
ได้เส้นหนึ่งแล้วก็ตะกัว
ใส่ได้เส้นหนึ่งห่างไหมตะกั่วใส่ห่างไหม
ให้ประมาณประมาณศอกนึงครับ
โอ้ศอกหนึ่งอันหนึ่งครับซื้อตะกั่วมาติดเองครับ
ลูก
ใส่ทั้งเท้าล่างเท้าบนเลยใช่ไหม
บนไม่ใจแต่เดี๋ยว
ไหนไหนดูดูดูยกตีนให้ดูหน่อยโอ้ตีนตะตีนตะข่ายนะครับนี่ตีนก็ทำงั้นครับ
เดียว
ใส่ประมาณหนึ่งศอกก็ใส่ แต่ข้างบนก็เอาทุ่นสีสีก็ขาวอยู่ โอ้โหลุงก็ได้ปลาอยู่นะครับ นะครับดูเนี่ย หาปลาพื้นบ้านครับโอ้โห ปลาตีน ได้ได้ปลาตัวใหญ่ไหม ปลาประมาณสี่ห้าโลสามโลสี่โลโอ้ยยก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 มาดูดินั่นนะกำลังจะ ปลดใหม่ลองดูดิ น่าฮานเป็นไงแล้วนี่ โอ้โห สนุกโอ้โห ดูดูใครว่าไม่ดี โอ้โหแม่ เนี่ยลุงแกเพลินนะครับมีความสุขครับ ลุงมากับป้าด้วยเนาะตากับยายมาสองคน ตายายก็นั่งอยู่ต้นไม้นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นนะ ฝั่งโน้นต้นไม้เออต้นไม้นั่งตรงนี้ต้นไม้ ลมก็พัดแรงนะครับใบยูคานี่ปลิวหอนนะ นะครับลมวันนี้ก็หนาวหน่อย นะครับ นี่ลมก็ปวดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ให้ป้าทำใช่ไหม
ครับ
เออโอเคเดี๋ยวผมไป
ขึ้นไปให้ป้าเขาทำ
อืม สบายใจลุงลุงเนี่ย ผมก็ชอบดูแกหาปลา โอ้ยปลาอะไรขาวๆตัวใหญ่ปลาเลยนะขาวๆกลมๆอ่ะ
ไอ้พวกไอ้ไอ้เรียกไอ้หัวหัวแข็งหัวขวดเนี่ย
แข็งงูขวดเหรอ ตัวนั่นน่ะไอตัวนั่นน่ะโอ้ขาวหางเลยแข็งงูขวด นะครับเดี๋ยวนี้จะพา พาไปดูนี่ลุงก็อยู่ไกลผมก็อยู่บน นี่มีคันคลองนะครับ ถ้าลงไปสงสัยจะไปช่วยลุงหาปลา เรียกว่ากิ้งไปเลยนะครับโอ้โห มีความสุขจริงๆ โอ้โหลุงหาอยู่เนี่ยดีแล้ว วันนี้ลงตะข่ายมากี่ผืน
ได้มาสองผืนครับ
สองผืน <laughs> ห้าเซนหกเซนไม่มีสามเซนเนี่ย
ไม่ได้เอามาเพราะว่าปลาเขาสั่งวันนี้
สั่งวันนี้
เออวันนี้เขาสั่งเอาปลาเล็ก
<laughs> เหรอ แล้วปลาใหญ่ลงไหม
ปลาใหญ่ก็ลงเหมือนกัน
ลงอ๋อ ติดที่หนึ่งได้ปลาปลาใหญ่ลงกี่เซน
เดี๋ยวเก็บลิงก็ลิงเก็บลิง เก็บลิงจากอีแสนนั่นน่ะ
เหรอ
ใหญ่มาก
กำลิงใหญ่นะ
ครับ
เอาห่วงยางนี่ลงอ่ะ
ยาง
แล้วห่วงยางทำยังไงมีตะข่ายอยู่อยู่มีเชือกถึงข้างล่างห่วงยาง
ก็ปล่อยใส่ถุงนี้แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยลงเลย
อ๋อ
ครับ
ไม่ลุงก็บอก
เราก็นั่งอยู่ข้างบนอย่างนี้แหละ
ลุงบอก
เรือนี่แหละ
ทางกลางก็มัดเชือกผืนหนึ่งอยู่ข้างๆข้างล่างใช่ไหม อ๋อลุงอย่างนั้นแต่บางคนต้องไปซื้อเรือซื้ออะไรลำบากเอาแบบลุงพงเนี่ย
ไปลำบากเรือก็ดี
นี่ยางรถอะไรยางรถ
ยางรถสิบล้อ
ยางรถสิบล้อทำแบบลุงพงดีกว่า ง่ายไปสะดวกด้วยเบาด้วย
เอาไม้กระดานใส่ตรงกลางแล้วก็นั่งเลย
ไม้กระดานวางเหรอ
ไม้กระดานวางแล้วเชือก
เชือกผูกตรงกลางแล้วนะ
หัวท้ายไว้
หัวเชือกกระดานผูกหัวท้ายนะบรรยายชาวบ้าน
นั่งตรงกลางเลย
นั่งตรงกลางสบายเนาะไม่ต้องรัดเนาะ เออดีลุงก็บอกความคิดที่ดีมาก เดี๋ยวไปถามคุณป้าเลยดีกว่า นะครับตอนนี้ <laughs> นี่ไป ลุงพงก็หาปลา
มีไรมีนา
โอ้โห นี่ก็นี่นี่ก็ลดลงจากนี้ประมาณกี่เมตรเนี่ยแปดเมตรได้ไหมลุง
นี่มันลดลงไปประมาณสักสี่เมตร
สี่เมตรสี่เมตร น้ำขึ้นมาเนี่ยลดสี่เมตรนะ
ประมาณห้าหกเมตร
โอ้โห ลึกไหมลุงประมาณถึงถึงไหน ท่วมหัวไหมข้างล่างอะ
ไม่ไม่ได้วัดแต่ท่วมครับท่วม
ท่วมหัวใช่ไหม
ครับมันท่วม
เป็นแอ่งลึกใช่ไหม อ๋อลุงก็บอกว่าเป็นแอ่งลึกในกลาง เป็นแอ่งลึกนะลึกอยู่ท่วมหัวอยู่ เขาอาจจะขุดขุดทำคลองให้ดูดน้ำขึ้นไปข้างบน นะครับ น้ำไปข้างบนก็คือเอ่อเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา ในการดูดไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วครับ ใช้ตัวนี้ดูดขึ้นไปก็ ใช้เขาเรียกว่าแสงอาทิตย์นะครับ พอแสงนี่ร้อนๆแล้วก็มาปั่นกระแสไฟฟ้าแล้วก็มาดูดน้ำขึ้นไปตรงตีนเขาฝั่งนู้นนะครับ นะครับไปใช้งานฝั่งที่ข้างบนข้างบน นะครับเขาเรียกว่าลงทุนแต่ไม่รู้ว่า ระบบกระแสไฟหรือการเก็บเก็บของแบตเตอรี่จะมีประสิทธิภาพยังไงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าที่เขาทำนี้ก็คือประหยัดไฟฟ้านะครับ นี่ นะครับ แต่ทางนี้ก็ชันเยอะนะครับชันเยอะ นี่เขาบอกว่าน้ำท่วมลดลงประมาณสี่เมตร แต่ตรงนี้เราลุงดำมองเห็นประมาณสักแปดเมตรนะ สี่เมตรระหว่างครึ่งตรงนี้ก็ครึ่งตรงนี้ ครึ่งตรงนี้นะ ลงลงไปสี่เมตรน้ำยุบนะ น้ำอยู่ประมาณแค่นี้ นะทีนี้ โอ้โหลุงเข้ามากับป้าวันนี้ มากับป้ามาหาป้า วันนี้ลุงดำก็จะเดินไปดูป้าครับ ป้าเขาก็อยู่ที่นี่ด้วย นะครับ โอ้โหลมเย็นๆจริงๆนะครับเป่าใบไม้เนี่ย โอ้โหตอนนี้ก็เจอแล้วครับ มะขามที่เขาเรียกว่าใครขึ้นก็ได้ครับมะขามที่เขาปลูก เขาไม่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย เขาฝักไปทำอะไรนะ เออมะขามแกงต้มยำนี่ มะขามป่านะขึ้นเอง นี่ก็เจอสะเดาแล้วครับนี่ โอ้โหสะเดากำลัง กำลังอร่อยเลยนะเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็แตกยอดแล้ว มีดอกเลยนะครับนี่ นะครับบางทีก็เป็นสะเดาป่าเนี่ยมันก็จะเป็น รสชาติของมันก็สะเดาก็คือขมนะครับมันเป็นยาอย่างหนึ่ง คนโบราณเขาบอกว่าสะเดานี่คือยาอย่างหนึ่ง นะครับ บางคนว่ายาแก้เจริญอาหาร ไม่เจ็บป่วยไม่ไข้ นะครับตอนนี้ ตอนนี้ลุงดำก็พามาเจอป้าพวง ลุงสมพงษ์สมพงษ์อ่านะเอาป้าไหนดูปลาหน่อย ปลานี่นะ อยู่สบายสบาย สองตายาย
รออีก
<laughs> นี่ดูดู
มีแต่ปลา
โอ้โห นี่มาดูได้กี่โลแล้วนี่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 
ก็ประมาณสัก โลได้ละมั้ง
สิบโลนี่ได้สิบโลเนาะ
ก็ปรับก็ประมาณนั้นแหละ
สิบโลลงทำเลยทำแล้วเสร็จเลยแล้วแช่แข็งเลยนะ
จ้ะ
โอ้นี่ป้าเขาบอกว่าทำแช่เลย แข็งเลยนี่ นี่ป้าเอาป้าหันหน้าดูหน่อยป้าอะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อต้อยจ้ะ
ป้าต้อยเขาบอกทำสั่งปลาได้จากป้าต้อยเลย
<laughs>
สดสดจาก นี่เลยบอเลยเพราะป้าป้าก็ได้ปลามาจากลุงพลที่อยู่ตรงนั้นนะ นู่นไกลๆอ่ะ ลุงพงลุง พงนะ
จ้ะ
พอได้มาปั๊บ ป้าเขามานั่งทำตรงนี้ พอทำเสร็จแล้วมีเขียงมีอะไรตรงนี้นะ
จ้ะ
แล้วเสร็จแล้วทำแล้วก็แช่น้ำแข็งเลย ก็คือความสดตลอดเลยอันนั้นไว้ทำอะไรล่ะ เดี๋ยวดูดูหน่อยนั่นนั่นโชว์นะโชว์หน่อย
อันนั้น อะไรอ่ะอ๋อหอยเขย่าเกล็ดเขย่าเกล็ดจ้ะ
หอยแครงหอยแครง อ๋อยกยกปลาไปยกหอยแครงดูหน่อยโอ้โห นี่ดูปลาเลย
เขย่าเกล็ดปลา
โอ้โห เขย่าเกล็ดปลาให้มันร่วงก่อนใช่ไหม
จ้ะ
ก่อนเขย่าโอใส่ในนั้นแล้วเขย่าเลย
จ้ะเขย่าเลยเขย่าในน้ำ
เขย่าในน้ำและบางคนก็ใช้ฝาฟี่ดีไหม
ฝาเป๊ปซี่มันบาถ้าฝาเป๊ปซี่มันก็ต้องใช้อันนี้ใส่ด้วย
เหรอ
จ้ะฝาเป๊ปซี่มันเบา
อ๋อถ้าเขาเรียกว่าถอดเกล็ดปลานะ คุณป้าเขาบอกว่าใช้หอยแครงดีที่สุด
<laughs> เปลือกหอยแครง
ปลาเป๊ปซี่มันจะเบาและมันจะไม่มีแรงขัด นะป้าเขาบอกว่านะ แล้วป้ามาส่งปลาให้ดูหน่อย น้องปลาโอ้โหได้ถึงถังนี่โอ้โหสดจากรายการนี้กระติกน้ำเขาว่าหากินแบบพอเพียงนะครับ สบายแค่ทำปลาสะอาด นะเอาบางปลาทำไมต้องตัดหัวล่ะ
ก็อันนี้มันเป็นปลาหัวขวดหัวมันโต
หัวมันตัวเขาไม่กินกันเหรอ
ก็มันตัดแล้วมันก็สวยหน่อย
ปลามันก็สวยหน่อยแต่แต่ปลาลูกนี่ก็ปลาอะไร
<laughs> จ้ะ ถ้าอันนี้อันนี้อันนี้ปลาลูกนุ่นไม่ต้องตัด
ปลาลูกนุ่นไม่ต้องตัด
ปลาลูกนุ่นแบบนี้ไม่ต้องตัดหัว
เหรอ
จ้ะ
โอ้โห
ถ้าเป็นปลานี่มันสร้อยหัวขวด
แล้วแล้วขายรวมกันหรือขายแยกกัน
ก็ขายรวมกันเลยจ้ะ
โลเท่าไหร่อะปะ
อันนี้เขามารับไปโลละห้าสิบจ้ะ
โลห้าสิบเนาะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวก่อนจะทำ
คนเขาก็แม่ค้าเขาเอาไปทอดขาย
ทอดแบบแป้งมันหรือทอดแบบไหนชุบแป้งทอด
ทอดไม่ไม่เขาแบบว่าหมักน้ำปลาหมักอะไรไว้คืนหนึ่งแล้วเช้าเขาก็ทอด
ทอดใส่แป้งหรือทอดธรรมดา
ทอดธรรมดา
ทอดขายเป็นกิโลเป็นอะไร
จ้ะทอดขายทอดขายเป็นถุงเขาใส่ถุงละยี่สิบบาทก็ประมาณ เจ็ดแปดตัว
โอ้โห
เนี่ยที่เนี่ยตรงหน้าทวีกิจก็มี
โอ้
ที่เขาทำขายอะจ้ะ
โหนั่นนะวะ
นั่นแหละลูกค้าเขามาซื้อไปทอดขาย
นี่ นี่มารับจากป้าเนี่ย
จ้ะ
แต่ผมลุงดำมันนะ ของป้าป้าอะไรนะ
ป้าต้อยจ้ะ
ป้าต้อยนี่ ผมรับประกันความสดนะ ความสดจริงๆของป้าเขาเนี่ยเขาทำเนี่ย
<laughs> สดแน่ขึ้นจากคลองก็ทำเลย
โอ้โห
ตัวแข็งโป๊ก
โอ้โหเอาป้ามีเบอร์โทรไหมเผื่อลูกค้าของผมที่ก็ดูอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีก็อยากจะกินปลาสดๆ
ป้า <laughs>
ป้าเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าแปด
อ่ะ
สี่หกเก้าสามหกเจ็ดสี่
สั่งปลาจาก
จากป้าต้อย
อ๋อป้ากับลุงนี่เขาหาแบบว่างานอดิเรกนะครับเขามีงานประจำอยู่แล้วว่างๆเขาก็หางานอดิเรกทำนะครับ
<laughs> จ้ะ
วันหยุดวันอะไรก็มาสองตายายเขาเรียกว่าความสุขเนาะ ความสุขอย่างพอเพียง
จ้ะ
สบายสบายตายายนู่นตาอยู่นี่ยายอยู่ข้างบน นี่เขาบอกว่าแค่ซาเล้งอันเดียวนี่ก็สร้างเงินได้ แต่คนเราสำคัญที่สุดอย่าหยุดขยันนะครับ หยุดขยันแล้วจะทำมาหากินแต่อย่าไปคิดมาก คิดมากเสร็จแล้วมันก็ อย่างคิดอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ลงมือทำนะครับ นี่แหละครับป้าต้อยอ้าวอย่าลืมบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งอ้าว
ศูนย์เก้าแปดสี่หกเก้าสามหกเจ็ดสี่
ป้าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
บ้านอยู่ใกล้ๆแล้ว
บ้านอยู่ฝั่งเทียม
เออสั่งปลาสดๆจากป้า
<laughs> ป้าต้อย
อ่าแค่นี้นะครับจากลุงดำครับปลาสดๆจากหนองน้ำนะครับปลาน้ำจืดนะครับ จากสุพรรณบุรีสวัสดีครับ